พุทธซ้อนปล่อยเขาออกมานะ ฉันบอกให้ปล่อยไง ปล่อย นี่พอที โอ้ยเหนื่อยแล้วไม่ไม่ไม่ ล้ำเหลือเธอนี่นะ
ป้าป้าห้าไปหานาย ห้าไปห่วงนาย
สารรูปมึงเงี้ยเหรอจะไปหาเขาได้ยังไงเขาได้อายตายสิอุ้ยอะไรกันเนี่ยฉันเลยช้าเลยค่ะกับข้าวกับปลาไม่ต้องทำกันพอดีอะไรก็ไม่รู้
อ๋อ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็อาบน้ำอาบท่าก่อนเนอะ
แม่ห้าแม่หานาย มือกับหมาน่ะไม่
แววพุทธซ้อนช่วยพาพาเมวดีไปอาบน้ำทีป่ะ
ค่ะ มึงมึงอย่าเข้ามานะถ้ามึงเข้ามากูเตะขาหาเลยอย่าเข้ามานะ
ถ้าเธอค่อยไปหาคุณเผานะเธอก็อาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างเนอะบ้านฉันจะอาบเพื่อเองเอาก่อน เอาก่อน
เข้ามาอ่ะกูไม่อาบน้ำเฮ้ย
ไปถึงไหนกันอีกแล้วโอ้
ลองไปดูดีๆสิคะ
เจอไหม
เดินจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ ป้าวงจ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรหรอก
เหรอคะ
เอาเป็นว่าฉันไม่รอดีกว่านะ
ค่ะ
ปล่อยคุณธนงไว้ที่โรงพยาบาลนะพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวหมอก็วินิจฉัยโรคผิด
ค่ะค่ะ
นะจ๊ะ
ค่ะ
เออแววไปเอากระเป๋ามาให้ฉันแล้วก็นีไปเอารองเท้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
ไป
โอ้ย ทำไมนะ
เนี่ย หนูว่านะคะ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรกันล่ะดูดูสิเอาอย่ารีบไปวงแย่ โอ๊ยตายแล้ว ตายแล้วเหมียวแล้วกัน
พอทีพอที นี่แม่เหมียวเธอจะไปหานายก่อน ถ้าไปก็ขใจเว้ย
ไป อุ้ยเด็ดเด็ดมากเหลือเกิน โอ้เนี่ย แหมเราเนี่ยจริงๆนะ ทำไมเป็นอย่างนี้นะฮะคุณบัวคะนั่งข้างหน้าดีกว่าค่ะ อย่าไปนั่งกับเขา
ไม่เป็นไรเราจะประวง
มา มาคืนอ่ะมาคืนมาคืนจะเดินไป
อะไรอีกอะ
มาเอา
นี่
กู
เดินไปไม่ถึงฮะ นี่ไม่ใช่ป่าบ้านเธอนะ
โอ้ย นี่ตะวันก่อนนี่ก็นั่งไปแล้วบ่ใจกาแล้วมากลัวอย่างแฮม
ทีนั่งฮอยังนั่งมาได้เลยอ่ะนั่นน่ะตกแล้วตายเลยนะน่ากลัวตั้งเยอะ
อืม
ใครถามแกฮะพูดมากเหมือนหมาล่าเลย แวว อย่าไปพูดกับมัน
น่ะเอาละเอาละ
เอาอีกละ
เอาละ
พอพอทีไปไปเร็วเข้ามานั่งข้างๆฉันนี่เร็ว
นี่ จริงๆมันมือจริง
แหมจริงๆเลยเร็วกลับเข้ามาตรง
ไปเข้าไป
ไปชอบขับรถ
เข้าไป
เข้าไปผลักเข้าไปอัดมันเข้าไป
เข้าไปเข้าไป
อัดมันเข้าไปเอออย่าให้มันทะลักออกมา
เอารองเอารองเท้าด้วยอ่ะ
รีบๆเดี๋ยวตกนะระวังระวังระวังอุ้ย
เข้าไปก่อน
อุ้ยเดี๋ยวดิหล่นลงมาหรอก
ว้าย
โอ้ย คางคกขึ้นวอแท้ๆเลยป้าไม่รู้คุณเผาจะเอามันมาทำไมเนี่ย
ต่อไปเนี่ยไม่รู้ว่าที่บ้านเนี่ยจะวุ่นวายกันสักแค่ไหนยังไม่รู้เลย นึกๆแล้วอ่ะ อยากจะเป็นลมซะจริงๆเลย
เอาเอาเอาแม่ไหนบอกว่าแค่นึกไงเอาไม่พุทธแล้ว แม่เป็นไร
แม่คะผมแฟบไปหรือเปล่าคะ
อืมไม่ได้ว่าโอเคโอเคโอเคละ
โอเคนะคะ
เฮ้ยแต่แต่เผื่อของลูกแม่ว่าฟูไปนิดนึงไหม
ไม่ฟูหรอกนะคะแฟบขนาดนี้
ฮะ โอ้จ้ะ
นี่ค่ะแม่
อ๋อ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 จ้ะจ้ะอ่ะ เป็นอันเรียบร้อยพร้อม <coughs> จ้ะ แหม ท่านเนี้ย <coughs> คุณเผาก็ได้เป็นวีรบุรุษแล้วนะคะ
ถ้าจะพูดถึงความดีนะครับ ผมว่าต้องยกให้เมียวดี